ด่วนด่วนค่ะพี่น้องค่ะ ข่าวด่วนด่วนที่สุดเลย ถ้าใครยังไม่เห็นโพสต์ของบอสนุ หรือว่าทางเพจหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มาฟังคลิปคุณย่านะคะ ตามที่เฮาได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าเวลาจัดงานของเฮียตะวัน ช่วงนี้ เฮียตะวันเปลี่ยนสถานที่ ย้ายสถานที่บ่อยมาก แล้วก็ย้ายโดยที่ย้ายบ่อย ตั้งแต่โพสต์ครั้งแรก แต่พุ้นมาย้ายทุกที่เลย ย้ายทุกวัน แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ชมหน้าเวทีไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากตามที่คุณย่าได้เว้าไว้แล้วค่ะว่าย้ายด่วนๆ จั่งซี้ เอฟซีปรับบ่ทัน บางคนตามไม่ทัน บางคนก็ไม่รู้ว่าไปเล่นมื้อนี้จั่งซี้นะ เพราะว่ามันด่วน สมมุติว่าสิเล่นมื้อนี้ จั่งมื้อเช้านี่ ตอนแรกจะเล่นที่สถานีกลางบางซื่อมื้อวานนี่ มื้อเช้านี่มาเปลี่ยนเป็นลานสวนรถไฟจตุจักร แล้วก็ตอนนี้ไม่เลื่อนเลยนะคะ ยกเลิกเลย ยกเลิกโดยสิ้นเชิง ไม่มีสถานที่ไว้ คือยกเลิก บ่มีเลื่อน บางคนบอกว่า เอาเลื่อน เปลี่ยนไปไหนล่ะครับ ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนนะคะ เป็นการยกเลิกเลย แต่ก่อนนี่เลื่อน เลื่อน เลื่อน ไทเฮาก็พยายามตามข่าวเรื่อยๆ ว่าทางกลุ่มปิดไทเฮาก็บอกว่าเพิ่นสิเลื่อนไปไส มันก็เป็นเรื่องบริหารของผู้จัด คือเราไปอันนี้อยู่แล้ว เฮาอยู่ทางนี้ เฮาก็ตามว่าขอให้มีการไลฟ์แค่นั้นเอง แต่ผู้จัดน่าสิขาดทุนค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนโดยกะทันหัน FC ยังไม่มีการพูดปากต่อปาก FC ที่จริง FC เยอะอยู่ แต่เนื่องจากผู้จัดน่าสิไปเจอกับสาเหตุของการเลื่อนที่เฮาบ่มีอาจรู้ได้ มีแต่เดา เดาว่าอาจจะไป บางครั้งก็บอกว่าสถานที่มันคับแคบ อย่างนวนครของมื้ออื่นจั่งซี้ คุณย่าเห็นตอนพู้น ตอนที่ยังหมอลำยังเล่นงานเจ้าภาพอยู่แถบอีสาน แต่ฝั่งนี้เพิ่นก็ได้ไปเกตที่ไว้แล้ว ฝั่งตรงข้ามกับนวนคร แต่พอฮอดมื้อมา เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนไปเล่นอยู่นู่น นครราชสีมา คือคนละฟากฝั่งเลย บางคนลางานไว้แล้ว เอฟซีแถวๆ นวนคร แถวๆ รังสิตลางานไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้เล่น อันนี้ก็ รู้สึกสิเสียเครดิตแหน่หน่อยหนึ่งอยู่นะคะ แต่บ่เป็นความผิดของหมอลำนะคะ หมอลำเพิ่นบ่รู้เรื่อง บ่เป็นความผิดของผู้ใดทั้งสิ้นน่ะ ในเมื่อจัดแล้วเพิ่นจัดขาดทุนสองคืนมา สังเกตได้เลยว่าท่านผู้ชมหน้าเวทีนี่บ่เต็มที่ คือหลอมแหลม <laughs> คือน้อยๆ บ่เต็ม บ่เป็นตาได้เงินคืนนั่นแหม บ่เป็นตาอันนี้ คือมองก็รู้ว่าขาดทุนไหม ประมาณนี้ แต่ถ้าจัดแล้วไปขาดทุนก็น่าเห็นใจเพิ่นนะคะว่าสองคืนแล้ว คืนแรกตอนแรกว่าสิเล่นอยู่บางปะกง อ้าว พอได้ที่มื้อเดียว บ่ทันอันนี้เลย ตอนแรกจะเล่นอยู่ที่บางปะกงเนาะ อยู่ที่นี่แหละ ข้างปั๊ม ปตท. คาลเท็กซ์บางปะกงนี่แหละ พอยามมื้อเช้ามาปุ๊บ อ้าว ไปได้อยู่พุ้น อมตะนครชลบุรี คือมันห่างกันพอสมควร เอฟซีก็ตามบ่ไหว เอฟซีปั่นอยู่จั่งซี้ ผู้จัดก็น่าเห็นใจเพิ่นนะคะ เหตุผลของเพิ่นคือเฮาบ่รู้ แต่บางคนบอกว่าไปเจอกับคณะใหญ่ๆ ก็ย้านสู้คณะใหญ่ๆ บ่ได้ อันนี้เหตุผลหนึ่ง แต่บางคนบอกว่าเหตุผลคือไปเจอผู้จัดที่เพิ่นมีกำลังมากกว่า หรือว่ากำลังนี่หมายถึงกำลังซื้อกำลังหยังมากกว่า ก็น่าจะสู้กันบ่ไหว หรือว่ามีทางด้านอิทธิพลอิหยังประมาณนี้ล่ะ เฮาบ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะว่า วงการเขาเจ้ามีเจ้าพ่อเจ้าหยังบ่ <laughs> เจ้าพ่อผู้จัดก็น่าสิมีอยู่นะ คุณยายคิดว่าขาใหญ่ ไปเจอขาใหญ่ไหม เอิ้นว่าขาใหญ่ก็แล้วกัน น่าจะไปเจอขาใหญ่แล้วไปเจอความกดดันที่ไม่ให้เอามาลงไหม ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้จัดของเฮียตะวันอาจจะเป็นผู้จัดที่ยังขาไม่ใหญ่ แต่ไปเจอขาใหญ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ในวงการนี้เฮาบ่รู้ แต่ที่แน่ๆ คืออยู่ที่ตอนแรกสถานีกลางบางซื่อแหละ แล้วย้ายมาเป็นลานสวนรถไฟจตุจักร ยกเลิกโดยสิ้นเชิงเลย ยกเลิกโดยไม่มีอะไร แต่คณะเพิ่นยังไปเล่นอยู่ลาน ยังเล่นต่อ น่าสิไลฟ์ให้เบิ่งอยู่นะคะ แล้วเฮาเบิ่งว่าที่สิขายไลฟ์ไป เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ทางบอสเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นสิคืนเฮามาจั่งใด เพิ่น อันนี้เพิ่นก็สิคุยกันล่ะค่ะว่า ซื้อไปแล้ว ถ้าไม่ได้ไลฟ์จะทำยังไง ยังไงแล้ว แต่ว่าเพิ่นไปต่อทั้งร้านอาหารต่ออยู่นะคะ ทั้งผับต่ออยู่นะคะ ผับหยังดอก คุณยายจำบ่ได้ แต่ต่ออยู่นะคะ เฮาถ้าติดตามเบิ่งว่าเพจหมอลำเสียงวิหค ถ้าลุงโต้งไลฟ์ไม่ได้ เพจหมอลำเสียงวิหค หรือว่า บุคลากรในเสียงวิหค อย่างเช่น ช่องโค้ก น้องโค้ก ช่องหม่ามี้ หม่ามี้ตู่ หรือช่องใดช่องหนึ่ง เพิ่นก็อาจสิไลฟ์ให้เบิ่งอยู่ช่องโซดา ผู้เพิ่นเคยไลฟ์เนาะ คุณย่าไลฟ์เบิ่งช่องที่เพิ่นเคยไลฟ์ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไลฟ์กลุ่มปิดอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็น บ่รู้ว่าสิไลฟ์หรือไม่ก็เพจหลัก เพจย่านุ เพจหลักของหมอลำเสียงวิหค อาจจะไลฟ์มือถือให้ดูในกลุ่มปิดหรืออะไรยังไงก็ค่อยถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิจัดการจั่งใด แต่ตอนนี้แต่เฮาก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งใจเสีย เพิ่นต้องจัดคืนให้แน่นอน เพิ่นบ่เอาเปรียบลูกค้า บ่เอาเปรียบ FC เพิ่นดอก เพราะว่าถือว่าคนที่ดูในกลุ่มปิดก็ถือเป็น FC ตัวยงทั้งสิ้นนะคะ มีแต่ขาประจำทั้งนั้นเลย อันนี้ก็แล้วแต่ทางเพิ่นสิจัดการนะคะ ในอนาคตวันโน้นวันนี้อาจสิไลฟ์ให้เบิ่งเฉพาะคนในกลุ่มปิดหรือไม่หรือยังไง ถ้าเบิ่งนะคะ รอเบิ่ง รอเบิ่ง แต่ที่แน่ๆคือเล่นที่สวน ลานสวนรถไฟจตุจักรยกเลิกนะคะ ยกเลิกเลย โตแดงมึงเกิ้ง เดี๋ยวคุณย่าสิขึ้นไอ้นี่ให้เบิ่ง ขึ้นว่ายกเลิก คือกากบาทแดงเลย ไม่มีนะคะ ไม่มีเล่นเลย บ่มีเลื่อนไปหม่องอื่น ไม่มีย้ายไปที่อื่น บ่มีย้ายนะคะ ยกเลิกเลย ต้องเข้าใจกันนะคะ บางคนเพิ่นคิดว่าย้ายคือเก่าแหม เพิ่นบอกว่าย้ายหรือว่าจั่งใด คุณย่าเข้าไปเห็นในคอมเมนต์บอก เอาย้ายไปไหนอีก ไม่ได้ย้าย ยกเลิก แต่ท่อเบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิยกเลิกอีกไหม เพราะว่ามันไปไกลแหม ย้ายจากนวนครไปโคราชไกลแฮง คนละทีปละแดนกันเลย แต่เฮาก็ต้องเข้าใจเพิ่นนะคะ ผู้ใดเฮ็ดธุรกิจอ่านเกมแล้วว่ามันสิขาดทุน เพิ่นก็ยอมเสียนิดหน่อย เพื่อจะเอาไว้ ถ้าขาดทุนนี่มันลุกยากเนาะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ